ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
มีงานเยอะ เราต้องไปตรวจตรงนั้นตรงนี้คิวว่างเนี่ยค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นเมื่อมาแล้วก็ขอความบุคลากรของเราขอความร่วมมือ บุคลากรเราแจ้งไปแล้ว มีการสอนคุณก็ต้องแจ้งนักศึกษาไว้มันไม่เป็นเสียหายอะไรถ้าเกิดถ้าเสียหายให้ขอวิไลรับผิดชอบ ถ้าเป็นบรรยายวันนี้มันขาดสอน นักศึกษาจะเป็นจะตายไม่ได้เรียนให้ขอวิไลรับผิดชอบ อันนี้มันก็เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันแค่ตรวจมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก นะวันนี้ก็คือพอเสร็จแล้วเนี่ย เรารายงานไปที่ส่วนกลางทุกเดือนเขามีประชุมผู้บริหาร วันประชุมตอนไหนวันช่วงเช้าวันประชุมสภาวิชาการบ่ายประชุมสภาเช้าประชุมผู้บริหารเราก็เอารายงานสบคทุกอย่างที่เราทำมาตั้งแต่การรับวัคซีนของบุคลากรคนรายงานทุกครั้ง จนวิเขตร้อยเอ็ดได้เปิดเรียนออนไซต์เป็นวิเขตแต่ก็ยังมีบางส่วนน้อยนิด ที่ไม่ความร่วมร่วมมือเลย นะ มันก็เลยเกิดเคสที่ล้านนา ล้านนามีบุคลากรสองคนไม่รับวัคซีนปรากฏว่าไอ้สองคนน่ะไปติด โควิดมันก็แปลกนะ อ่าอันนี้เราก็รายงานนะ แล้วอันที่สองแล้ววันนี้เรื่องวันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ท่านมาคุยเรื่องแนะนำว่าการตรวจเป็นยังไงมีประโยชน์ยังไงเป็นยังไงเราต้องตรวจวันนี้ อะไรพวกนั้นอันนี้แล้วเราก็แค่ให้ความร่วมมือ กับทางสาธารณสุข กับนี้เนาะอ้าว เชิญท่าน ไม่แนะนำได้ก็ได้เนาะว่าเป็นยังไงเชิญเชิญก่อน
สูง ซึ่งที่เรานำมาเนี่ยจะเป็น RT-PCR เนาะ อันนี้จะแนะนำก่อนว่าพอเราตรวจเสร็จแล้วปุ๊บ พอเรา swab ของคุณเรียบร้อย เราต้องไปเพาะเชื้อที่ห้องแลบหกชั่วโมง นะครับ แล้วก็เข้ากระบวนการในการตรวจ ซึ่งจะ ลึกกว่า เอ ที เค นะครับ เอ ที เค เนี่ย การที่เราตรวจถามว่าเราตรวจได้ไหม เราตรวจได้ แต่ เอ ที เค บางที เราแหย่ด้วยตนเอง บางทีเราแหย่ไม่ลึกเกิน เราแหย่ไม่ลึก พอไม่ลึกเสร็จแล้วปุ๊บ ผลอาจจะเป็นลบลวงก็ได้ ซึ่งตอนนี้ที่เรานำมาเป็น RT-PCR ซึ่ง เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญการในการแหย่จมูกโดยเฉพาะนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปไว้ ตรวจคือเอาไปไว้อยู่ในห้องแลบ ประมาณหกชั่วโมง แล้วค่อยจะมาอ่านผลครับ
แจ้งยังไงทีนี้
ให้เราลงทะเบียน ก่อนที่ทุกคนที่จะลงทะเบียนในการตรวจนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปเสียอยู่ที่ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนี่ย เราจะได้ชำระเงินเอง แต่ว่าอันนี้จะเป็นการตรวจแบบเชิงรุก ซึ่งเราจะไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับ ในการที่ว่าเราคือเราเข้าไปในโปรแกรม ไลน์ นะครับ เข้าไปเพิ่มเพื่อนกับสปสช.ก่อน แล้วก็ กรอกเลขบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรเพื่อที่ยื่นคำขอ อ่า ส่งเหมือนแบบเป็น เขาจะเรียกว่าเป็นเลข Authent Code คือ การส่งส่งรหัส ในการเบิกเงินของเรานะครับ ซึ่ง พอเราตรวจเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้เป็น คิว อาร์ Code ของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ซึ่ง เราจะส่งตรวจได้ คือเราจะตรวจผลของเราได้ด้วยตนเอง คือ เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ สองทุ่มเป็นต้นไป ให้เราสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ แล้วมันก็จะให้เรากรอกเลขบัตรประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิด ซึ่งผลมันก็จะปรากฏอยู่ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเราจะเข้าไปที่ แอป Google ก็ได้ แล้วก็ search เข้าไปบอกว่า ตรวจผลโควิดโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ มันก็จะให้เราทำตามขั้นตอนนี้เลย ครับผม
เก้าห้าห้า เจ็ดเจ็ดหกหก บุคลากรที่รักครับ ให้ไร้ระยะห่างหน่อยอาจารย์ประเภทกำลังถ่ายทอดสดอยู่ เจ้าหน้าที่ไปออกไปข้างนอกอีก บุคลากรที่รักครับ เพื่อเพื่อให้ง่ายเร็วขึ้น เขียนหมายเลขโทรศัพท์และเบอร์โทรมาให้เจ้าหน้าที่เลยดีไหม
เอาหน้ากากปิดปากไว้นะครับ หน้ากากปิดปากไว้ เอาเอาหน้ากากปิดปากไว้ อ่าเปิดดังครับผมเปิดดังเปิดดังโอเคครับผม
สองเทียนวันสูงหันกันแง่เด้
มาเลยครับ หน้ากากลงมาปิดปากไว้ครับ ข้อปากนะปิดปากนะครับ ปิดปากลงนี่นะโอเค เดี๋ยวไปตั้งใจไว้นะครับ เอาหน้ากากปิดปากไว้นะครับ เอาหน้ากากปิดปากไว้นะครับ เอาหน้ากากปิดปากไว้ เรียบร้อยครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย